สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับช่อง Mild Whiskey นะครับผมกลับมาในเกม Royal Casino อีกแล้วนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่กรอกโค้ด PMC ขวามือบนเพื่อรับ 100,000 ชิปฟรีๆนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นตัวแทนรองจากผมด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนหลักก็จะได้รับชิปทุกวันนะครับผมตัวแทนรองจากผมจะได้รับชิปทุกอาทิตย์ฟรีๆเลยนะครับผม วันนี้ก็ 31 ธันวาแล้วนะครับผม เดือนสุดท้ายของปีนะครับผม แต่เธอคนเดย์เป็นคนสุดท้ายของเรานะจ๊ะนี่ วันนี้ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับผมมาอธิบายสำหรับมือใหม่นะครับผม เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับผมเป็นเกมหารายได้เสริมนะครับผม1ล้านชิปเท่ากับ100บาทนะครับผม สำหรับ VIP 3 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะขายชิปได้นะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่มี VIP 3 ก็สามารถแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมมีตั้งแต่ 50 บาทถึง 500 บาทเลยนะครับผม วันนี้จะมาอธิบายสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับคนที่ ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับแล้วยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัวเกมนะครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีครับผมสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผม <coughs> บางคนถามเขาว่า ขายชิปยังไง วิธีการขายชิปก็กดมาที่ส่งชิปนะครับผม เราจะขายให้ใครเราก็เลือกได้เลยครับผม ส่วนมากจะเป็น ID ตองครับผมเป็น ID ของแอดมินครับจะเป็น ID ตองตอง9ตอง7ตอง1แล้วแต่เลยครับผมจะเป็น ID แอดมินนะครับผมส่วนมากจะเป็น ID ตองนะครับผม สมมติผมจะส่งให้ Yellow Back ผมกดมาที่กล่องของขวัญตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทักไลน์ไปหาเขานะครับผม เขาโอนเร็วมากครับผม ขายไม่ถึง1นาทีก็เข้าบัญชีแล้วครับเพื่อน ครับผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆสำหรับคนที่เพิ่งโหลดมาใหม่นะครับ นี่ก็สิ้นปีแล้วครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม บางคน ญาติพี่น้องมาปีใหม่ก็แบบโดนดูถูกนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีเงินนะครับ ผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเงิน เที่ยวปีใหม่หรือว่าไม่มีเงินกินเหล้าอะไรเงี้ยผมแนะนำเกมนี้เลยนะครับผม จะได้ไม่โดนญาติพี่น้องดูถูกนะครับผม ไอ้พวกญาติพี่น้องส่วนมากก็ ปากสุนัขครับผมแต่ละตัวโอ้โหผมยอมใจเลย แต่ดูถูกผมไม่ได้ครับผมเพราะว่าเงินผมมันเหลืออยู่แล้วครับผม50,000 ล้าน ใครดูถูกผมก็ไม่ได้ครับผมเพราะผมเล่นเกมนี้เลยผมเล่นมา ปีกว่าแล้วเพื่อน ผมได้เงินกับเกมนี้มาเยอะมากครับผม ใครก็ดูถูกผมไม่ได้ครับเพราะว่า เงินมันเหลือครับเพื่อน ครับผมเงินมันเหลือ สำหรับคนที่กรอกโค้ด PMC ผมได้รับชิปทุกอาทิตย์แน่นอนครับผมฟรีๆเลยนะผมอาทิตย์หนึ่งก็ได้รับ 20M ถึง 30M นะครับ หรือว่า ถ้าจะขายเป็นเงินก็ 2,000 ถึง 3,000 นะครับผมทุกอาทิตย์เลยนะครับผม หาเงินเที่ยวปีใหม่หาเงินกินเหล้าครับผมสบายๆเลยครับผม คนที่กรอกโค้ด PMC แล้วก็จะมีหน้าระบบโปรโมชั่นตรงนี้ครับผมสามารถรับเงินที่หน้าระบบตัวแทนตรงนี้ได้ทุกวันเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้ว ผมรับประกันเลยไม่โดนดูถูกแน่นอนเพราะว่า ได้รับเงินทุกอาทิตย์ฟรีๆนะครับผมสำหรับคนที่กรอกโค้ด PMC ผมเท่านั้นนะครับผม ใครดูถูกก็เอาเงินยัดแล้วผม เอาเงินฟาดหน้าไปเลยครับ 4-5 หมื่นมันก็เงียบแล้วมันก็หุบปากแล้วเพื่อนไม่ต้องไป ฟาดหนักครับ ผมเคยเอาเงินฟาดไปล้านหนึ่งอ่ะโอ้โหเงียบเลยหุบปากเลยไอ้พวกญาติพี่น้องอ่ะ ญาติพี่น้องหัวประหลัดขิกครับแต่ผมไม่ได้นับเป็นพี่น้องหรอกพวกเนี้ยแบบ ว่า ไอ้พวกญาติพี่น้องที่แบบ เกาะเงินผัวกินอะไรแบบเนี้ยผมไม่นับว่าเป็นญาติพี่น้องนะ เกาะเงินผัวกินแล้วก็มาว่าผมอะไรเงี้ยไม่ทำงานทำการอันนี้คืองานของผมนะครับ ผมได้ทุกวันอยู่แล้ววันละ 4-5 พันนะครับ จะดูถูกผมก็ ให้ดูนิดนึงครับผม ไอ้พวกเกาะผัวกินเนี่ยก็ นะ วันๆไม่ทำอะไรครับหาผัวไปเรื่อยครับผมโอ้โห ผมได้ยอมใจจริงๆไง เงินนะผมมีแต่ว่าผมไม่อยากเปิดตัวไงเพื่อน ผมได้กับเกมนี้เยอะมากแล้วเกือบล้านแล้ว นะล้านกว่าแล้วผมได้มาล้านกว่าแล้ว แต่ผมยังไม่อยากเปิดตัวไงเพื่อนผม รอให้มันได้ใจก่อนผมจะดูเชิงไงผมจะดูเชิงญาติพี่น้องไงผมเลย ไม่เปิดตัวครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อเครื่องบินส่วนตัวผมก็ไม่อยากทำเดี๋ยวสรรพากรตรวจสอบนะครับเพื่อน สำหรับคนที่อยากมีเหมือนผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าใต้ลิงก์หรือว่าใต้คลิปผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ รับรองว่าเพื่อนๆได้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับผมจะได้ไม่ต้องโดนดูถูกกันนะครับผม ก็เห็นใจหัวอกคนที่โดนดูถูกนะครับว่ามันเจ็บแค่ไหน ผมก็เคยโดนเหมือนกันครับผมตอนนี้ผมไม่มีอะไรแต่ตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้ว ผมพร้อมที่จะแตกในแล้วครับผมตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนจะมาอธิบายสำหรับมือใหม่เฉยๆครับผม ก็ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับวันนี้ ผมก็เพิ่งถอนไป 30M ครับหรือว่า 3,000 บาทครับผมขายไปขายแบบ คือได้ชิปมาแบบฟรีๆเลยทุกวันนะครับผมแล้วขายไปเลย 3,000 สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อน เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาแล้วมันไม่ได้กรอกโค้ด PMC ให้ โค้ด PMC ผมจะทิ้งไว้ขวามือบนนะครับผม PMC 11782592 นะครับผม กรอกโค้ด PMC ผมได้ทุกอาทิตย์แน่นอน 100% นะครับผม ถ้าใครกรอกโค้ดแล้วไม่ได้รับชิปทักมาหาผมได้นะครับผม ทักไลน์มาหาผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะมาอธิบายเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม คือใครมีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับผมสำหรับคนที่มือใหม่นะครับสามารถคอมเมนต์ถามได้ครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบคอมเมนต์นะครับผม สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ